รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบพระคุณครับแม่สีนวลสวัสดีครับแม่เข้ากลุ่มหรือยังครับ แม่ชวนพี่ๆเพื่อนๆกลุ่มเราเข้ากลุ่มหน่อยนะครับรอบที่แล้วไม่เห็นหลายคนเลย รอบที่แล้วไม่เห็นหลายคนเลยเข้ากลุ่มเด้อแม่ไปสะกิดเลย เอารีบเข้าแล้วก็ไอ งาน meeting fan meet แอนอรดีอะครับวันที่หกซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นหลายงานนะทุกคนจริงๆแล้วก็จะเป็นหลายงานคืองาน grand opening โรงแรมด้วยครับ grand opening อ่า grand opening คาเฟ่ห้องประชุมแล้วก็ครบรอบสองปีโรงแรม The Boss Green Hotel นะครับแล้วก็เป็นงานวันเกิดคุณแอนซึ่ง ธงที่เราตั้งก็คือเป็น fan meet ให้แอนได้ได้ ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับกระชับมิตรจังสิไหมครับคือได้ได้ได้มีความแบบสนิทใกล้ชิดกันนะฮะแล้วก็มันเป็นวันสำคัญหลายคนบอกว่าหากแอนอรดีวันนั้นต้องปรากฏตัวและต้องมาแสดงออกถึงถึงความรักความจริงใจที่มีต่อกันนะครับตอนนี้เหลืออยู่ร้อยที่นั่งครับเราเปิดจำกัดแค่สามร้อยที่นั่ง ก็คือไม่ไม่คือทุกคนที่จะมาเข้าร่วมงานเนี่ยต้องจองก่อน ต้องจองก่อนนะครับไม่ใช่มาวันมือนั่นบ่เมนมามาเราไม่มีไม่มีที่เข้าแล้วจะนอยนะเพราะว่าไม่ได้จองเราคือพื้นที่เราคือการจัดงานเนี่ยเราจะเซตทุกอย่างให้พอเหมาะกับจำนวนคนสามร้อยคนพื้นที่การต้อนรับอหย่างต่างๆนะครับ พื้นที่การต้อนรับอะไรต่างๆเราจะเพื่อคนที่จองซึ่งนะฮะด้วยพื้นที่นะครับเอาแบบว่าให้มันอบอุ่นและดูแลทั่วถึงเนี่ยสามร้อยคนเท่านั้นฉะนั้นบ่อยากให้ทุกคนพลาด เห็นบอกว่าแฟนคลับแอนอรดีมีเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยสามร้อยคนใครจะเป็นหนึ่งในสามร้อยนะครับก็ไปที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story ใช่ไหมครับที่ที่หน้าเพจผมก็มีการแชร์อยู่เพจแอนก็มีการแชร์อยู่นะฮะบัตรหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหรือเก้าสิบเก้าไม่แน่ใจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะฮะได้เสื้อหนึ่งตัวและเสื้อก็จะมี เสื้อแฟนมีตก็จะมีเฉพาะคนที่ ซื้อบัตรเข้าไปเท่านั้นนะครับที่เข้าร่วมงานเท่านั้นไม่ได้สั่งมาเผื่อ ไม่ได้เอามาขายโมได้เอามาขายเด้อ ในเบื้องต้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้อะฮะมันเป็นลิงก์กลุ่มปิด อี พี หกใจเกินร้อยวันที่สิบสองนี้ นะครับก็มีน้องกีตาร์นิพาพรนะครับวันแม่วันแม่ ไลฟ์สดกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันแม่อันนี้คือคือคนละคนละงานนะเอออันนี้ร้อยร้อยเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบสี่ บาท อันนี้คือคือที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ ร้อยยี่สิบสี่ บาท อี พี ที่ หก หมอลำใจเกินร้อย รับเชิญน้องกีตาร์นิพาพรนะครับ ส่วนงานของแอนอรดีวันเกิด meeting เนี่ย fan meet ของแอนเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็น fan meet ครั้งแรกของแอนด้วยนะ พูดถึงที่เป็นเดี่ยวๆนะฮะเป็นเป็นวันสำคัญแล้วก็มันสำคัญหลายอย่างนะทุกคนเป็นวันครบรอบสองปีของของการเปิดให้บริการโรงแรมนะครับ แล้วเราก็จะ grand opening พร้อมๆกันกับการเปิดคาเฟ่ restaurant มาลองเดอร์นะครับ เป็นคาเฟ่และร้านอาหารด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่คาเฟ่เฉยนะครับ มีมีคาเฟ่ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีบาร์มีไวน์มีอย่างสี่นะครับ แต่ก็จะเปิดก่อนนะ เปิดก่อนวันที่หก แต่ว่าแต่ว่าเราจะ grand opening วันเดียวกันเลย แบบอย่างเป็นทางการก็คือวันวันวันเกิดของคุณแอนนะครับ แล้วทีนี้ก็ grand opening ห้องประชุมด้วย เราก็จะได้มาสัมผัสนะ ทุกคนวันนั้นก็จะได้ถ่ายภาพถ่ายอะไรกันนะ ซึ่งธงที่เราตั้งก็คืออยากให้ทุกคนได้มีมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ เปิดอกเปิดใจกันในวันนั้นนะฮะแอนอรดีเดอร์หมายถึงผมเนี่ยเป็นเป็นผู้อำนวยการ <laughs> ผมจะเป็นผู้ support ทุกๆคนนะ support ทั้งศิลปินแล้วก็ support แฟนคลับนะ วันนั้นนะครับ ผมก็จะทำหน้าที่เป็น staff นะ ทุกคน อืมอ่าสำหรับตัวนี้นะฮะบัตรหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยที่นั่งนะครับ ไม่มีการจองหน้างาน ไม่มี walk in โมเมนต์ว่าคือคือคือบางคนด้วยความแบบว่าไม่ไม่เข้าใจอะเนาะเห็นเราประกาศโพสต์งานอย่างนี้พอถึงวันมาเลยโดยที่ไม่ได้จองไว้ ซึ่งเราก็อยากจะบอกว่าคือเราจำกัดแค่สามร้อยคนนะฮะจำกัดสามร้อยคนขันเฮามาเนี่ยเฮาสิบ่มีหม่องนั่งเฮาสิบ่ได้รับการต้อนรับนี่เฮาอย่าน้อยเด้เพราะว่าเราก็เราก็ประกาศบอกทุกท่านแล้วว่าต้องจองก่อนเท่านั้น ตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยที่นั่ง บัตรหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้านี่ผมว่าบ่แพงเลยเพราะว่าได้เสื้ออีกตัวหนึ่งเสื้อไว้เป็นที่ระลึกนะหลายคนก็ถ้าคนคนที่แบบรักเอ็นดูนะก็จะสะสมสะสมเสื้อแอนอรดีแปดสิบหกที่นั่งสุดท้ายจ้างานแฟนอ๋อเหลือแปดสิบหกที่นั่งสุดท้ายนะ ไปที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะครับเพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะไม่ไอเพจที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้ก็คือบัตรกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันที่สิบสอง ร้อยยี่สิบสี่บาท แต่ถ้าใครจะจองที่นั่งมางานแฟนมีตแอนก็คือไปที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story พิมพ์ค้นหาใน Facebook ค้นหาเพจ เอ บี Story อ่าเพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะครับ จองไปแล้วสิบห้าคนโอ้โหมากลุ่มใหญ่เลย แต่ ผู้จัดการโรงแรมก็ ก็ ดิวให้สำหรับคนที่จองโรงแรมไว้วันนั้นคือคือบางคนรู้ว่าจะจัดงานใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เปิดจองที่นั่งแต่ก็จองโรงแรมไว้ก่อนฉะนั้นพี่โอก็เลยส่ง connection คนที่จองโรงแรมไว้ก็คือให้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 สิทธิ์ของคนที่จองโรงแรมอ่ะได้ได้เลือกที่นั่งตั้งตั้งแต่เริ่มเริ่มที่จะเปิดขาย ทั่วไปแต่ว่าแถวนั้นโรงแรมเยอะนะครับที่พักเยอะทุกคน ที่พักเยอะ ที่พักเยอะไม่ต้องห่วง เราจะซอดแจ้งไปด้วยกัน <laughs> วันที่หกโรงแรมโอ้ยเต็มตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดขายบัตรเลยครับ อืมแม่สิริรัตน์จันทนาสวัสดีครับแม่ก็มาใช่ไหมครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบอ๋อ เก้าบาทนั้นให้ผม <laughs> ไม่ไม่ทุกคน สาม อ่าสามร้อยคนใช่ไหมอ่ะสองร้อยเก้าสิบตัดไปเป็นค่าเสื้อเนาะ ทุกคนอันนี้คือคืออยากให้ทุกคนมาเจอกันจริงๆนะหนึ่งพันบาทสามคนก็สามแสนศิลปินสองวงก็สามแสนแล้วครับเวียงนฤมลแล้วก็พี่อ้อมไม้เมืองอ่ะเออ แต่แต่ก็คืออยากอยากให้ทุกคนมามาได้มาเจอกันนั่นแหละค่าสิขายบัตรสองสามพันหนึ่งสิก็คือจังแบบ มันมันสิแพงเนาะแต่จริงๆคือ คือเราก็อยากให้ทุกคนมามากกว่า นะครับก็เลยแบบเออก็เอาบัตรแบบพอดีพองามผมก็คิดว่าไม่แพงเกินไปหรอกก็ได้เสื้อด้วย นะฮะมันได้แค่สามร้อยที่นั่งใช่ไหมสมมุติว่าเอาหนึ่งพันบาทกลมๆเนี่ย อ่าตัดสองร้อยเก้าสิบให้เป็นค่าเสื้อไปเนาะหนึ่งพันบาทเนี่ยสามร้อยคนก็สามแสนเวียงนฤมลก็แสนกว่าพี่อ้อมก็ ใช่ไหมล่ะเออ แม่จะซื้อกลุ่มปิดสักยี่สิบใบนะขอบพระคุณครับแม่